นะครับ แล้วทำเวิร์สตาร์ได้อะไรไหม ถ้าทำแล้วมีรถแบบนี้ดีไหม ถามว่าผมออกจากโรงงานมาเนี่ยเราก็เป็นเด็กโรงงานมาก่อน ชีวิตโรงงานผมจำได้ผมมีรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง นะก็คือเมดร้อยวิ่งว่อนอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมรจนะ นะครับขี่มันมันนะครับแล้วก็โครมเลย นะครับพอดีขี่ไปแวบๆอยู่รถบัสวิ่งมาใกล้เคียงมันเปิดแต่เป๊ะ ตกใจตกถนนเลย แล้วมันก็หัวเราะกันเต็มกลัวเจ็บ เห็นไหมเพราะอะไรครับเพราะในช่วงวัยที่เราทำงานเนี่ยความฝันของเราตอนนั้นไม่มีอะไรขอมีรถยนต์สักคันหนึ่งในชีวิตเนี่ย ไม่อยากให้ขี่รถแล้วเปียกฝนเท่านั้นเอง แต่จริงๆการทำงานมันยุคนั้นมันก็โอกาสจะออกรถยากนะครับแต่ถ้าไม่ทำอาชีพเสริมเนี่ยก็คงมีมอเตอร์ไซค์อยู่คันเดียวแหละ แต่วันนี้ธุรกิจเครือข่ายมันทำให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ มันทำให้เรามีความฝันมากขึ้นนะสิ่งที่ตัวเองฝันถ้าขายสินค้าแบบเนี้ย แล้วมันมีรถเบลลี่ยี่สิบห้าล้านเนี่ยดีไหม มันคลอดออกมาแล้วเป็นโตขึ้นฉันจะเป็นเบนซ์ เห็นไหมผมเห็นรถหลายคันเลยวันนี้นะโตขึ้นฉันจะเป็นเบนซ์ เห็นไหมผมเห็นหลายคันติดสติกเกอร์ผมก็อ่านมันเออกูก็อยากเป็นเบนซ์เหมือนกันสมัยเมื่อก่อน ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเป็นแบทแมนโตขึ้นไปเป็นเบนซ์ เอ้าพอมาอยู่เครือข่ายมีความฝันไหม นี่มันฝันทำให้เรามีโอกาสเอื้อมได้มีโอกาสเอื้อมถึงอ่ะ แล้วมันทำให้เราประสบความสำเร็จได้อ่ะ จริงไหม แล้วผมมองว่าเอาแล้วทำไมไม่ทำล่ะ ถ้าทำแล้วเราต้องสำเร็จไหม เพราะเราต้องนะครับเขาเรียกว่าเราต้องสร้างความสำเร็จให้กับตัวเอง ถามว่าไม่ได้อยู่เครือข่ายจู่ๆแล้วจะมีแบบนี้ก็ไม่ใช่ ทุกอย่างที่ได้มาล้วนมาจากการทำเครือข่ายทั้งสิ้น เห็นไหม ถ้าวันนี้เครือข่ายมันมีคนสำเร็จกับคนล้มเหลว ทุกวันนี้เราเชื่อคนสำเร็จหรือล้มเหลว ถ้าเราอยู่ในห้องประชุมเราบอกเชื่อคนสำเร็จพอออกไปสามวันสี่วันไอ้คนล้มเหลวมันบอกอย่าทำเลยอย่าทำมันทำไม่ได้ อย่าทำเลยมึงทำไม่ได้หรอกนะอย่างมึงทำไม่ได้ จริงไหม มองกระจกเฮ้ยใช่ไหมวะกูทำไม่ได้นี่หว่าจริงไหม เพราะอยู่ในห้องแม่สุดยอดมีพลังมีไฟมีวันออกไปสามวันนอยโทรหาอะไรฉันทำไม่คุณฉันคงไม่เหมาะอาชีพที่หรอกจริงไหม นี่แหละเขาเรียกว่าคือความฝันอ่ะของเรามันถูกคนที่ไม่ประสบความสำเร็จดึงไป และเราก็เชื่อมัน ผ่านไปห้าปีเป็นไงพอไม่มีตังค์ไปยืมเขาให้ยืมไหม ไม่ให้ยืมกูไม่ให้ยืมหรอกเดี๋ยวมึงไม่คืนกู จริงไหม แล้วไอ้ที่มันบอกว่าเราไม่ทำไม่ได้ไม่ประสบความสำเร็จแล้วคุณก็เชื่อมัน แล้วสุดท้ายเป็นไงยืมตังค์มันให้ยืมไหม ไม่ให้ยืม เพราะอะไรเพราะไม่ให้ทำกลัวมึงทำแล้วสำเร็จมันจะเด่นกว่ากู กูก็เลยไม่ให้มึงทำอะไรประมาณนี้ แล้วเราก็เชื่อเขาด้วย จริงไหม แต่ถ้าผมเชื่อเขาณวันนั้นวันที่ผมเริ่มทำเครือข่ายใหม่ เพื่อนผมในโรงงานไม่มีใครเห็นด้วยหรอกครับ เพื่อนนั่งโต๊ะด้วยกันไอ้ชัยมันจะทำเครือข่ายแล้วพอรู้ว่าทำเครือข่ายมันขยับโต๊ะไปนั่งนู่นเลย กลัวเราสปอนเซอร์ช่วงนั้นทำแอมเวย์ก่อนมันเลยบอกโหพอรู้ว่าแอมเวย์นะระยะห่างสามเมตร เดินอ้อมเนี่ยนะผู้จัดการสนิทสนิทกันพอรู้ว่าวรชัยทำงานผู้จัดการต้องเดินอ้อมไปนั่งโต๊ะข้างหลัง เพราะอะไรกลัวกลัวไหม กลัวกลัวถูกชวนไหม โอ้โหนะเพราะอะไรครับมันคือธรรมชาติ แต่ถ้าวันนั้นสิ่งที่เขาพูดกับเรา แล้วเรายอมแพ้เราจะมีวันนี้ไหม ไม่มี ชีวิตเป็นของใคร เราเลือกเกิดไม่ได้แต่เราเลือกที่จะเป็นได้ใช่ไม่ใช่ แล้ววันนี้เราอยากเลือกสำเร็จหรือล้มเหลว เราสู้ได้ไม่ได้ ถ้าเวิร์สตาร์ทำให้เราได้แบบนี้เอาไม่เอาสู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ นะครับ มันอยู่คือความฝันของเราไงฮะ แต่ถามว่าวันนี้บางคนไม่ทำเครือข่ายประสบความสำเร็จได้ ธุรกิจที่คุณทำมันต้องเป็นธุรกิจที่คุณต้องประสบความสำเร็จ ต้องกล้าเสี่ยง เพราะการทำธุรกิจไม่ใช่เครือข่ายนี้ส่วนใหญ่ลงทุนเยอะไหม เยอะมากไม่มีอะไรลงทุนร้อยหนึ่งคนจะได้พันหนึ่งหรือหมื่นหรอกมีแต่ส่วนใหญ่คือต้องลงทุนหลักล้านสร้างคอนโดสร้างที่อยู่ให้บางคนลงทุนยี่สิบสามสิบล้านแล้วเก็บค่าเช่าเดือนละเจ็ดแปดหมื่นบาทก็ยังต้องยอมไหมยอมแล้วตอนนี้คอนโดส่วนใหญ่เต็มหรือโล่ง โล่งตอนนี้ประกาศขายกันเพียบเลย จริงไหม ทุกอย่างคือความเสี่ยงใช่ไม่ใช่ เวอร์สตาร์สมัครแล้วครั้งเดียวต้องเสี่ยงอีกไหม คือเสี่ยงตัวเราทำยังไงจะต้องให้ประสบความสำเร็จเท่านั้น นะครับคือถ้าเรามองเป็นโอกาสก็เป็นโอกาสนะครับ